ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ไม่มีคำตอบขณะที่ลี่หยวนหันกลับมาเพลิงสีแดงได้ถูกรูปปั้นดูดซับไปเรียบร้อย รอยร้าวเพิ่มมากขึ้นและทันใดนั้นลำแสงสีแดงหลายเส้นพุ่งออกมาจากรอยร้าวนำพาเอากลิ่นคาวโลหิตออกมาด้วยกลิ่นนี้มาจากเก้อหง แสงสีแดงบรรจุกลิ่นไอทรงพลังและแพร่กระจายเข้าหาม้วนคัมภีร์ ทว่าขณะนั้นภายใต้ดวงตาของรูปปั้นกลับมีรอยร้าวมากมายด้วยเช่นกัน เมื่อแสงสีแดงออกมาจากรอยร้าวตรงนั้นกลับเกิดเป็นภาพมายา ราวกับว่ารูปปั้นเทพกำลังร้องไห้เป็นสายเลือดข้าข้าผิดใช่ไหมลี่หยวนจ้องรูปปั้นหินพร้อมกับพึมพำกับตัวเองดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนงุนงง ดวงตาหวังหลินเย็นเหยียบลี่หยวนไม่อันตรายอะไรนักด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินสามารถเอาชนะได้ง่ายดาย ทว่ากลิ่นอายทรงพลังที่ออกมาจากในตัวลี่หยวนนั้นต้นกำเนิดของมันคือประทับตราธาตุเป็นเพราะกลิ่นอายนี้เองที่ทำให้เขาปลดปล่อยกลิ่นอายลึกลับออกมาตลอดเวลา หวังหลินระมัดระวังพลังอำนาจนั้นอย่างมากเขาสังเกตมันได้ครั้งแรกตอนที่ลี่หยวนกำลังอธิบายทุกอย่างภายใต้รูปปั้นหิน ตอนนั้นลี่หยวนชักกรงและชุ่มไปด้วยเหงื่อซึ่งมีความหมายต่างกันในสายตาหวังหลิน ตอนนั้นหวังหลินเพียงแค่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจจนกระทั่งสายตาของเก้อหงตกลงรูปปั้นหินก่อนที่จะตาย ซึ่งหวังหลินสัมผัสความรู้สึกเหมือนสายฟ้าผ่าลงมาที่เขาและเกิดการเข้าใจขึ้นมาทันที ตระกูลเก้อเป็นลูกหลานของเทพส่วนตระกูลลี่บางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้เรื่องจริงๆ เรื่องทั้งหมดก็เพราะบรรพชนของสองตระกูลเข้ามาที่นี่อย่างกล้าหาญ และได้รับประทับตราธาตุซึ่งทำให้ทั้งตระกูลเสื่อมถอยลงชนรุ่นหลังของตระกูลที่ได้บ่มเพาะเซียน อายุไขจะค่อยๆน้อยลงเพื่อทำให้วิญญาณเทพตนนี้ฟื้นฟูขึ้นมา ตระกูลลี่อาจจะต้องการก่อกบฏก็จริงแต่เห็นได้ชัดว่ามันล้มเหลวทุกครั้ง จนกระทั่งสิ่งที่บรรพชนตระกูลลี่เมื่อหมื่นปีก่อนได้ทำลงไปทำให้ตระกูลลี่มีโอกาสประทับตราธาตุหล่อเลี้ยงในเหนือหัวของมันมาหลายหมื่นปี เพียงพอที่จะทำให้วิญญาณซึ่งซ่อนเอาไว้ข้างในได้ตื่นขึ้นมา ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมบรรพชนตระกูลลี่ผู้มีพรสวรรค์ถึงปรากฏตัวขึ้น วงเล็บเหลี่ยมเปิดวิญญาณธาตุที่สิงสถิตอยู่ในรูปปั้นได้ไปจุติใหม่ที่ตระกูลลี่เพื่อกลับมาปลุกวิญญาณของเจ้านายให้ตื่นขึ้น ซึ่งเป็นผลให้ตอนที่บรรพชนลี่ได้พูดว่าเขาจะปลดปล่อยตระกูลลี่จากประทับตราธาตุแต่ความจริงแล้วเขากำลังชุบีชีวิตนายเหนือหัวของตัวเองขึ้นมา หวังหลินคิดเรื่องความล้มเหลวเมื่อหมื่นปีก่อนได้ว่าเหตุผลเนื่องจากปัญหาบางอย่างกับตระกูลเกอร์ อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอจนมาคิดว่าทำไมลี่หยวนถึงได้ตามหาเขาจึงได้ข้อสรุปที่แตกต่างกัน การเตรียมการของลี่หยวนทำได้เกือบสมบูรณ์แบบและไม่ได้วางแผนที่จะมาเจอหวังหลินจนเข้ามาในแดนสวรรค์ ตอนที่หวังหลินเห็นรูปปั้นหินและเข้าใจเวรกรรมระหว่างตระกูลเกอร์และตระกูลลี่ ในที่สุดหวังหลินก็เข้าใจว่าเป็นเพราะลี่หยวนเคยเห็นแส้แห่งเวรกรรมตอนที่เขาใช้ต่อสู้กับเซียนขั้นมายาหยิน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมลี่หยวนถึงเลือกเขาแส้แห่งวันกลมส่งผลกระทบต่อเวรกรรมความล้มเหลวเมื่อหมื่นปีก่อนไม่ใช่เพราะผู้ติดตามสมบัติหรือตระกูลเกอร์ มันเป็นเพราะว่าเทพตนนั้นไม่ยินยอมให้ฟื้นคืนชีพด้วยวิธีนี้ เทพจะไม่ยินยอมจ่ายราคาด้วยชีวิตทั้งหมดของลูกหลานตนเองเพื่อมาปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกผนึก จินตนาการได้ว่าโลหิตของเก้อหงไม่เพียงพอให้ชุบชีวิตเทพขึ้นมาได้อาจเป็นไปได้ว่าด้านนอกแดนสวรรค์ ตระกูลเก้อได้เสียสละด้วยความตายเป็นค่าตอบแทน เหตุแหยกรรมคือการชุบชีวิตรูปปั้นเทพขึ้นมาผลแห่งกรรมคือการลบล้างแรงต้านแห่งวิญญาณเทพ แต่วิญญาณของเทพสักตนจะง่ายดายปานนั้นได้อย่างไรหากหวังหลินใช้แส้แห่งเวรกรรม เขาคงถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยและไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดได้ไหม หากหวังหลินไม่ปรากฏตัวลี่หยวนคงจะใช้วิธีอื่นขึ้นมาที่ไม่เหมือนกับครั้งแรกที่ล้มเหลว อย่างไรก็ตามแม้แต่ลี่หยวนก็ไม่มั่นใจว่าวิธีเหล่านี้จะสำเร็จ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดว่ามั่นใจเจ็ดในสิบส่วนและมั่นใจถึงเก้าส่วนถ้าเขามีแส้แห่งเวรกรรม หวังหลินกล้าคาดเดาว่าลี่หยวนนี้ก็มีสมบัติที่เกี่ยวข้องกับเวรกรรมอยู่ในกระเป๋าเช่นเดียวกัน เรื่องนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมหลังจากล้มเหลวไปแล้วเมื่อหมื่นปีก่อน ตระกูลเก้อถึงใช้วิธีหลายอย่างในการรักษาสมบัติทั้งสามชิ้นเอาไว้ แทนที่พวกเขาจะซ่อนมันเอาไว้แต่กลับทำให้ทั้งตระกูลรับทราบถึงสถานการณ์ เป้าหมายของพวกเขาคือการรอคอยรอคอยประทับตราธาตุที่เกิดขึ้นมาใหม่ครั้งที่สองในตระกูลลี่ เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นไปได้อย่างราบรื่นตอนที่ลี่หยวนเข้าหาตระกูลเก้อ อย่างไรก็ตามหวังหลินจำวิธีที่ลี่หยวนดูแลเก้อหงระหว่างทางได้ หลังจากหวังหลินเฝ้ามองดูปฏิกิริยาของแต่ละคนอย่างต่อเนื่อง ลี่หยวนค่อยๆเปลี่ยนนิสัยไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลี่หยวนต้อนที่อยู่ใต้รูปปั้นหิน หวังหลินจึงมั่นใจในการคาดเดาของตนเอง วิญญาณจริงๆของลี่หยวนไม่ได้ตายและยังคงอยู่ พูดให้ถูกก็คือในร่างกายลี่หยวนมีวิญญาณอยู่หนึ่งดวงจริงๆ แต่วิญญาณดวงนี้มีสองด้านที่แตกต่างกัน หนึ่งคือลี่หยวนตัวจริงและอีกด้านคือวิญญาณอาฆาตที่อยู่ในประทับตราธาตุ การขัดแย้งระหว่างสองด้านนี้ทำให้ลี่หยวนไม่สามารถใช้กฎเกณฑ์ของตระกูลด้วยพลังเต็มที่ได้ ทุกครั้งที่ลี่หยวนใช้กฎเกณฑ์มันจะแสดงอาการแตกสลายออกมา กฎเกณฑ์สิบแปดดอกพลัมก็เช่นเดียวกัน และเส้นสีดำที่เกิดขึ้นจากกฎเกณฑ์ทำลายล้างก็เป็นแบบนั้นด้วย หลังจากเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้แล้ว หวังหลินจึงพักอยู่ในภาพวาดขุนเขาและสายน้ำ จ้องลี่หยวนอย่างเงียบเชียบ เขารู้สึกได้ว่าลี่หยวนค่อนข้างน่าสงสาร เขาเป็นข้ารับใช้ผู้ภักดีที่ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งของนายเหนือหัวเพื่อฟื้นคืนชีพ ราวกับภาพวาดที่หวังหลินเห็นผ่านภาพมายาของรูปปั้นตอนที่นายเหนือหัวตายไป ผู้ติดตามที่ยืนอยู่ปลายกระบี่พลันหันกลับมาด้วยสายตาโศกเศร้าและเหม่อลอย เจ้านายผู้อยู่บนด้ามกระบี่ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ราวกับเขาเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในโลกนี้และยืนอยู่บนปลายกระบี่ การรอคอยมานานหลายปีนับไม่ถ้วนและพยายามฟื้นคืนชีพถึงสองครั้งแต่ในที่สุดเขาก็ยังไม่อาจหนีพ้น ลี่หยวนจ้องรูปปั้นและคุกเข่าลงกับพื้นนายท่านข้าข้าผิดไปแล้วจริงๆรอยร้าวเพิ่มมากขึ้นและมากขึ้นบนรูปปั้นขณะที่รอยร้าวกระจายออกมาแสงสีแดงก็เข้มข้นไปอีกแสงสีแดงภายใต้ดวงตารวบรวมเข้าด้วยกันราวกับเป็นหยดน้ำตาโลหิตของจริง ทำไมท่านถึงไม่ยอมตื่นข้าเพียงแค่ต้องการไม่ให้ด้ามกระบี่ว่างเปล่า นายท่านสามารถยืนอยู่บนด้ามกระบี่ได้ตลอดเวลาและข้าจะยืนอยู่บนปลายกระบี่เพื่อช่วยท่านต่อสู้กับฟ้าดินลี่หยวนพึมพำกับตัวเอง ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกหวังหลินยืนอยู่ภายในภาพวาดขุนเขาและสายน้ำเฝ้ามองเหตุการณ์อย่างเงียบเชียบ เขาไม่ได้มีความขุ่นแค้นใจถึงเป็นตายกับลี่หยวนหวังหลินเพียงแค่ถอนหายใจและเก็บแส้แห่งเวรกรรมกลับไป เป็นเพราะความหวาดระแวงที่เขาสูญเสียไปหลังจากล้มเหลวครั้งแรกเมื่อหมื่นปีก่อนความเชื่อจึงไม่มั่นคง ตอนนี้เขาล้มเหลวครั้งที่สองความเชื่อจึงพังทลาย บนรูปปั้นมีรอยร้าวเพิ่มมากขึ้นแม้แต่กระบี่หินที่มีผู้ติดตามยืนอยู่ก็ยังปกคลุมไปด้วยรอยร้าวแสงสีแดงออกมาภายในรอยร้าวปกคลุมน่านฟ้ากว่าครึ่งส่วน รูปปั้นหินปลดปล่อยแสงสีแดงออกมามากยิ่งขึ้นจนกระทั่งมันยื่นออกไปด้านนอกและถูกม้วนคัมภีร์ดูดซับตอนแรกเริ่มม้วนคัมภีร์ไม่ได้ดูดซับแสงสีแดงไปมากนักทว่ายิ่งรูปปั้นปลดปล่อยแสงออกมามากขึ้น ม้วนคัมภีร์ก็เริ่มดูดซับแสงสีแดงจากรูปปั้นเร็วยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแสงสีแดงดูเหมือนจะเชื่อมต่อเข้าด้วยกันและถูกดึงออกจากรูปปั้นอย่างรวดเร็ว ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ลี่หยวนตะลึงงันอยู่ได้เผยแววตาตื่นเต้น นายท่านยิ่งมีแสงสีแดงปรากฏออกมามากขึ้นและมากขึ้นแต่ไม่มีสิ่งใดโผล่ออกมาและทั้งหมดถูกม้วนคัมภีร์ดูดซับแสงสีแดงจากรูปปั้นค่อยๆหมองลงราวกับมันได้ปลดปล่อยออกมาจนหมดแล้ว ท้ายที่สุดเมื่อแสงสีแดงเส้นสุดท้ายออกมาจากรูปปั้นและเข้าไปยังม้วนคัมภีร์ ทั้งรูปปั้นสั่นเทาราวกับมันได้สูญเสียจิตวิญญาณและไร้สติปัญญาอีกต่อไปตอนนี้มันดูธรรมดายิ่ง ม้วนคัมภีร์ที่ได้ดูดซับแสงที่แดงทั้งหมดพลันปลดปล่อยแสงส่องสว่างเจิดจ้าเพลิงปรากฏขึ้นที่ใจกลางคัมภีร์และค่อยๆเติบโตขยายขนาดใหญ่ออกมาม้วนคัมภีร์เริ่มเผาไหม้จากปลายขอบ มันไม่ได้แค่ขอบเดียวแต่ขอบทุกด้านของม้วนคัมภีร์เริ่มไหม้ในเวลาเดียวกันควันสีเขียวโผล่ออกมาจากคัมภีร์ที่กำลังเผาไหม้และไม่ได้สลายหายไป ลี่หยวนมองฉากเหตุการณ์นี้ด้วยสายตาตื่นเต้นหวังหลินขมวดคิ้วและเฝ้าดูอย่างละเอียดถี่ยิบการเผาไหม้ค่อยๆเลื่อนเข้าไปตรงใจกลางเทพตนที่อยู่บนด้ามกระบี่ดูเหมือนได้ครอบครองวิญญาณชั่วครู่ กระพริบวาบอยู่ข้างในม้วนคัมภีร์ที่กำลังเผาไหม้ท้ายที่สุดเปลวเพลิงก็ปกคลุมคัมภีร์ทั้งเล่มในไม่นานคัมภีร์จึงกลายเป็นเถ้าถ่านที่ถูกพัดลอยไปตามสายลม แต่ควันสีเขียวที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่ได้ถูกพัดลอยไปทว่าลอยไปกลางอากาศแทน จากนั้นมันก็ก่อรูปร่างเป็นคนผู้หนึ่งอันเลือนลาง ร่างของเขาพร่ามัวยิ่งรูปลักษณ์ไม่อาจเห็นได้อย่างชัดเจน ทว่าหวังหลินสามารถเห็นกระบี่เล่มหนึ่งที่เกิดขึ้นจากควันสีเขียวอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาได้อย่างชัดๆคนผู้นี้กำลังยืนอยู่บนด้ามจับกระบี่ควันบางส่วนกำลังพัดไปมาอยู่ใกล้ด้ามกระบี่ยากนักที่จะมองเห็นว่ามันเป็นผู้ของกระบี่หรือเป็นเพียงควันสีเขียว คนที่ยืนอยู่บนด้ามกระบี่พลันลอยขึ้นสู่กลางอากาศโบกแขนตัวเองอย่างเบามือกำลังเรียกหาลี่หยวน ลี่หยวนซึ่งยืนอยู่บนพื้นพลันสั่นสะท้านสัญลักษณ์รูนหนึ่งปรากฏบนหน้าผากลี่หยวนนี่คือประทับตราธาตุประทับนั้นกระพริบวูดวาบวิญญาณอาฆาตข้างในตราประทับลอยออกไปในท้องฟ้าและร่อนไปบนปลายกระบี่ควันสีเขียวพุ่งไปบนท้องฟ้าและหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพมายาความจริงและไม่จริงดูเหมือนจะไม่มีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายกับเป็นเพียงแค่ความฝัน หวังหลินมีท่าทางงุนงงเล็กน้อยเมื่อเห็นว่ารูปปั้นได้สูญเสียจิตวิญญาณของมันเอง จากนั้นสายตาก็ตกลงไปบนผนึกบนแขนขวาของมันและหวังหลินก็ตกอยู่ในความมึนงง มันยังคงอยู่ในแดนสวรรค์โบราณเหมือนเดิมยังคงมีกระบี่สวรรค์ลอยอยู่กลางอากาศและยังมีคนสองคนอยู่บนกระบี่ ทว่าคราวนี้ต่างกันตรงที่เสียงซึ่งดังออกมาจากเทพคนนั้นก่อนที่เขาจะตายข้าตายวิญญาณข้าก็แตกดับรูปปั้นแตกสลายกลายเป็นเศษหินนับไม่ถ้วนตอนนี้มันเป็นเพียงแค่กองเศษหิน เทพที่ตายเมื่อตอนนั้นและเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝัน ที่เกิดขึ้นจากวิญญาณอาฆาตของผู้ติดตามหรือไม่หรือมันเป็นสิ่งที่หวังหลินคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้จริงๆมีคำถามบางอย่างที่หวังหลินไม่สามารถได้รับคำอธิบายเป็นที่น่าพอใจ ไม่มีคำตอบเหมือนกับว่าไม่มีทางที่จะบอกได้ว่าควันสีเขียวเป็นของจริงหรือลวงหลอก หวังหลินคิดว่าตัวเองรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตอนที่เขาเห็นควันสีเขียว ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกเหมือนไม่ใช่ความจริงบางทีมีเพียงแค่วิญญาณอาฆาตของผู้ติดตามเท่านั้นที่จริงแท้เป็นคนเดียวที่รู้คำตอบทุกอย่างตั้งแต่วันนี้ต่อไปมีกระบี่เพิ่มมาหนึ่งเล่มสร้างขึ้นจากควันสีเขียวในแดนสวรรค์อัศนี มีร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงปลายกระบี่ราวกับมันจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ที่นี่ที่ไหนลี่หยวนนอนอยู่บนพื้นเอ่ยขึ้นมาด้วยเสียงอ่อนแรง เขามองไปรอบๆจนกระทั่งสายตาตกลงบนหวังหลิน ตอนที่ เจ็ดร้อย ห้าสิบสี่ เกราะหนัง ในแดนสวรรค์อัศนีมีถ้ำของเทพที่กระจัดกระจายไปมากมายหลายชิ้นส่วน แดนสวรรค์พร้อมๆกับสมบัติของผู้ครอบครองคนก่อน ทว่าสถานที่เหล่านี้ต่างเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วน แม้แต่อาคารบ้านเรือนของเหล่าเทพก็เข้าไปได้ยาก แม้แดนสวรรค์อัศนีได้เปิดมาแล้วหลายครั้งในอดีต ทว่ายังมีอีกหลายแห่งที่กฎเกณฑ์ไม่พังทลาย กฎเกณฑ์พวกนี้มักจะทรงพลังเกินไปจนบางครั้งก็มีสถานที่ที่เหล่าเซียนไม่อาจแตะต้องได้ณพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเศษซากลี่หยวนย่อเข่าลงสัมผัสกับพื้นดินและเอ่ยขึ้นมา พี่ซิ่วมองดูนี่สิ นี่คือกฎเกณฑ์เทพตามแบบฉบับจำนวนสี่ในแปดกฎ หากเพ่งสมาธิไปที่มัน จะทำให้พลังปราณสวรรค์รอบด้านเกิดความไม่เป็นระเบียบเพื่อซ่อนตัวจากสัมผัสวิญญาณได้ หากข้าเดาไม่ผิดเมื่อกฎเกณฑ์นี้แตกเสียหายถ้ำแห่งเทพควรจะเผยขึ้นมาที่นี่ หวังหลินมองดูด้านข้างอย่างตั้งใจและพยักหน้าน้องลี่หมายความว่ากฎเกณฑ์ที่นี่ส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากดิน ชิ้นส่วนที่พวกเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มาก มองไกลๆแล้วพื้นดินและท้องฟ้าต่างก็เป็นสีดำ ไม่มีสายฟ้าอันใดอยู่ที่นี่แต่ยังคงได้ยินเสียงสายฟ้าอื้ออึ้งอยู่ห่างออกไป ภายในระยะหมื่นลี้ไม่มีใครเลยนอกจากคนทั้งสองคน ทั้งสองคนดูค่อนข้างโดดเดี่ยวนัก ลี่หยวนพยักหน้าและยิ้มขึ้นมา ข้าชื่นชมความรู้ด้านกฎเกณฑ์ของพี่ซิ่วอย่างยิ่งเดือนที่ผ่านมาส่วนใหญ่ข้าพูดแค่ไม่กี่คำแต่ท่านกลับสามารถมองเห็นจุดสำคัญได้ ลี่หยวนคว้าเศษดินในมือและเก็บมันใส่กระเป๋า จากนั้นกล่าวว่า พี่ซิ่วควรเก็บดินกฎเกณฑ์พวกนี้ไว้ด้วยก็ดี เมื่อเราออกไปจากแดนสวรรค์อัศนี ดินอาจจะเปลี่ยนไป หากเป็นเช่นนั้นจริงเมื่อเรากลับไปที่ตระกูลลี่ มันจะเป็นวัตถุดิบชั้นดีให้กับเข็มทิศกฎเกณฑ์ ขอบคุณมากน้องลี่ หวังหลินยิ้มบางพร้อมกับนั่งยองลงคว้าเอาดินมาหนึ่งกำมือลี่หยวนยังตกอยู่ในภวังค์และเอ่ยขึ้นอย่างจริงใจ ควรเป็นข้าที่ขอบคุณท่านมากกว่า หากไม่ใช่ท่าน ข้าก็ตายไปแล้วและไม่ต้องพูดถึงการที่ท่านปล่อยข้าให้เป็นอิสระจากประทับตราธาตุ หนึ่งเดือนก่อนตอนที่เขาได้สติกลับคืนมา ความทรงจำก็ค่อยๆผสานเข้ากับจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำหลายอย่างที่เขาทำลงไป ขณะที่อยู่ภายใต้การควบคุมของประทับตราธาตุได้ทำให้เขายากที่จะสงบจิตใจลงได้หลังจากเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจึงขอบคุณหวังหลินเป็นอย่างมาก เขาแบ่งปันความรู้ด้านกฎเกณฑ์ให้กับหวังหลินโดยไม่ลังเลเพื่อแสดงการขอบคุณ เมื่อเรากลับไปตระกูลลี่ข้าจะพาพี่ซิ่วไปที่อารามมรดกของบรรพชน เมื่อถึงที่นั่น ข้าจะทำความเคารพต่อเหล่าบรรพชนและสอนกฎเกณฑ์ทำลายล้างให้ท่านเพื่อชำระหนี้ที่ติดค้างเอาไว้ ลี่หยวนมองหวังหลินด้วยสายตาประจ่างใส หวังหลินคำนับฝ่ามือให้กับลี่หยวนแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาแสดงอาการถึงความจริงจัง กฎเกณฑ์ทำลายล้างเป็นหนึ่งในสี่มหากฎเกณฑ์และกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาลี่หยวนได้อธิบายให้กับเขาไปมากมาย กฎเกณฑ์นี้มีมากมายเช่นเดียวกับวิชาเซียนและแม้มันจะไม่ได้เป็นวิชาเทพแต่ก็พอจะเทียบกันได้การเรียนรู้กฎเกณฑ์นี้จำต้องไปอยู่ในสถานที่แห่งการสืบทอดซึ่งในโลกนี้มีเพียงตระกูลลี่เท่านั้นที่เหลืออยู่แห่งเดียวโชคร้ายว่ากฎเกณฑ์ที่นี่ไม่สมบูรณ์มันถูกคนอื่นพังเสียหายเมื่อหลายปี แม้แต่วิธีที่ทำลายก็ยังโหดเหี้ยมยิ่งลี่หยวนมองพื้นดินและขบคิดเล็กน้อย เขาชี้ระหว่างคิ้วและเส้นสีดำหนึ่งสายลอยออกมาฝ่ามือสร้างผนึกและประทับลงบนพื้นดินพร้อมกับนิ้วมือ ทำลายเพียงคำพูดด้วยพื้นดินก็สั่นเทาโดยมีนิ้วชี้ของลี่หยวนเป็นจุดศูนย์กลาง พื้นดินสั่นไหวและกฎเกณฑ์ถูกทำลายทีละชั้นสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินตอนนี้คือภูเขาเทพและอารามที่งดงามแห่งหนึ่งภูเขาลูกนี้ไม่ได้สูงมากและยังมีปราสาทเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างใน แต่อย่างไรเสียภูเขาก็เต็มไปด้วยหลุมมากมายราวกับมีต้นไม้เทพนับไม่ถ้วนถูกถอนออกไป เหลือแต่เพียงต้นไม้ธรรมดาพัดปลิวไสวไปตามแรงลมปราสาทแห่งนี้ทั้งยังทรุดโทรมแค่ดูสวยงามเท่านั้นเป็นตามที่ข้าคิดไว้จริงๆลี่หยวนยิ้มอย่างขมขื่นและมองกลับไปที่หวังหลิน หวังหลินยิ้มบางๆกฎเกณฑ์ของน้องลี่ช่างอัศจรรย์จริงๆเดือนที่ผ่านมาเจ้าสามารถมองทะลุกฎเกณฑ์ได้ทันที แม้ว่าส่วนใหญ่จะมีคนมาที่นี่มาก่อนแต่ยิ่งนานไปบางทีเราอาจจะเจอปราสาทเทพที่สมบูรณ์เข้าจริงๆก็ได้ สี่มหากฎตเกณฑ์แต่ละแบบต่างทรงพลังอย่างยิ่งตอนที่ฝึกฝนถึงขั้นสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือมารที่อยู่สูงขึ้นไปหรืออสูรที่มีระดับต่ำทั้งหมดต่างสามารถถูกผนึกเอาไว้ได้ กฎเกณฑ์สิบแปดดอกพลัมเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากกฎเกณฑ์ทำลายล้าง แต่ว่ามันถูกแพร่กระจายออกไปภายนอกมากกว่าลี่หยวนเอ่ยขึ้นมาด้วยความมั่นใจ หวังหลินมองลี่หยวนและเอ่ยขึ้นด้วยความทรงพลังของกฎเกณฑ์ทำลายล้าง ต้องมีคนจำนวนมากที่เคยเจอมันในดาราจากทุกชั้นฟ้า ลี่หยวนยิ้มบิดเบี้ยวและพยักหน้าข้าไม่อยากโกหกต่อพี่ซิ่ว ในอดีตที่ตระกูลลี่ทุกทนทรมานภายใต้ประทับตราธาตุกฎเกณฑ์ทำลายล้างได้ถูกสอนออกไปภายนอกตระกูลถึงเจ็ดครั้งทุกครั้งเป็นเพราะมันคือทางเลือกสุดท้าย แต่ลี่หยวนมองหวังหลินสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้คือกฎเกณฑ์ทำลายล้างก็จริง ตระกูลลี่ไม่ได้ซ่อนอะไรเลยจากพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาเข้าใจมันที่อารามแห่งการสืบทอด ทว่าเมื่อไม่มีหัวใจแห่งกฎเกณฑ์มันก็ไม่ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ทำลายล้างของจริง หัวใจแห่งกฎเกณฑ์เป็นสิ่งที่มีเพียงหัวหน้าแต่ละรุ่นเท่านั้นที่สามารถสืบทอดได้ หลังจากเราออกไปจากแดนสวรรค์อัศนีข้าจะไปอารามบรรพชนและยกหัวใจแห่งกฎเกณฑ์ครึ่งหนึ่งให้ท่านอย่างถาวร หวังหลินเงียบไปชั่วครู่และจึงคำนับมือให้ลี่หยวนอีกครั้ง ลี่หยวนโบกแขนขณะที่กำลังจะเอ่ยขึ้นมาเขากลับอุทานและจ้องไปที่ปราสาทบนภูเขา พี่ซิ่วดูนั่น หวังหลินเงยศีรษะขึ้นมองปราสาท ปราสาททรุดโทรมดูธรรมดานั่นหลังจากจ้องมองไปพักใหญ่ เขาดูเหมือนจะพบเบาะแสบางอย่าง สายตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นและเอ่ยออกมา ต้นไม้ด้านหลังปราสาท ตลอดเวลานี้ต้นไม้เพียงแค่ขยับไปด้านซ้าย มันไม่ได้ขยับไปด้านขวาเลย ลี่หยวนเผยดวงตาตื่นตกใจและพยักหน้า แม้พี่ซิ่วไม่ได้เรียนรู้กฎเกณฑ์ทำลายล้าง เพียงแค่ทักษะการสังเกตก็เพียงพอที่ทำให้ก้าวข้ามปรมาจารย์ด้านกฎเกณฑ์ไปหลายคนแล้ว หวังหลินยิ้มและกล่าวขึ้นมา ดูเหมือนโชคของเรายังคงดีเยี่ยม ลี่หยวนหัวเราะและเหาะเหินไปหาภูเขาพร้อมกับหวังหลิน พวกเขามาถึงข้างปราสาทในไม่ช้า หวังหลินรับรู้ถึงกลิ่นไอมืดมนที่กำลังออกมาจากต้นไม้ครึ่งต้นไม่ไหวติงนี้ได้ทันที กลิ่นไอมืดมนได้ปล่อยสัมผัสแห่งอันตราย หวังหลินและลี่หยวนหยุดชะงักแทบในเวลาเดียวกัน ด้านล่างต้นไม้มีโครงกระดูกขาวอยู่สองคน หนึ่งในนั้นสวมชุดเกราะหนัง ชุดเกราะนี้ผิวหยาบและมีรอยแตกร้าวอยู่บางส่วน เมื่อหวังหลินเห็นชุดเกราะดวงตาพลันเบิกกว้างที่หาได้ยากยิ่ง นี่มัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ